เราตัวคนเดียว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ต้นแท้บ่มี ลุงพลป้าแตนว่าซั่นว่า โอ้ เพิ่นเขียนใส่มา
มันไม่ใช่ลายมือเขา
ลายมือผู้ใด
ลายมือไอ้นั่นแล้ว มอมืดมิดจอละ
<laughs>
โอ้ อันนี้มาสู้ทำงานน่ะ
<laughs> สุดไปเที่ยวตัวนี้ ครับผม
ไปงานเวลา ฮะ เอ๊ะ มีได้ยิน
ฮะ
เอ๊ะ มีได้ยินแท้
เออ นี่ล่ะตัวเด็ดเวียกอะ อีหยังคือเอาสั้นลงสั้น โอ้ โอ้ บังกล้องแล้วตัวนี้ โอ้ เราตั้งกล้องอยู่ <laughs> นะครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในผู้เดียวบัดนี้ โอ้ มีคนเฮ็ดนำบัดนี้ โอ้ เฮ็ดเวียก
ใครก็ไม่รักผม
เอ้า ผู้ใดก็บ่เด่นนำบัดนี้ เว้ย
แกก็ไม่อยู่ด้วยเลย
<laughs>
แปก็ไม่อยู่ เสือก็ไม่อยู่ เสือก็ไปแล้ว เสือนะ
เออ เสือก็ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วเสือก็
อันตัดเหล็กแจ๊ดๆ อยู่มื้อเช้านี่มัน
อันนี้เหรอ
อ๋อ ไปแม่ ไปเอิ้นเมือดมาแม่
โอ้ย
เมือด เมือดบักนัว ฮะ
กินอยู่
บักนัวกินอยู่ โอ้ อันนี้กันสาดป่ะเนี่ย ไผ่หญ้าไผ่จักบาทเนี่ย
25
25 เอ้ย คือหนาดีเลย เพิ่นซื้ออยู่ไสลุง
อยู่ที่ไหนอยู่
หนองแวง
โอ้ อยู่หนองแวง
จะไปเอาบ่ ไปเอาบ่
โอ้ เป็นแต่ดีเด้เนาะ มันไผ่ใหญ่เด้นี่ โอ้ มัน
หญ้าแฝกฝั่งนี้ เอาฝั่งนั้นหญ้าคาเลยของมัน
อ๋อ
แม่ขายต่อ 28 บาทนะ
เดี๋ยว ขายต่อ 28 บาท ซื้อมา 25 แหม
ก็ค่าน้ำมันไปเอาแหม
มันกลายเป็นของมือสอง มันต้องลดตี มันบ่แม่นของเก่าแหม
ยังไม่ได้ใช้เลย
มัน เราก็ซื้อมาซื้อต่อแหม มันก็ต้องลดลงอ่ะ ซื้อโทรศัพท์มาแล้วเรามาซื้อต่อ มันก็ราคามันก็ลดเห็นปะ
เอาสัก 4 บาท ค่าน้ำมัน 500
นั่นนั่น
ตอน 4 บาท
ขาย 24ลดบาทหนึ่งไฟละบาทแต่ว่าค่าน้ำมัน500
โอ้ก็กัน ข่อยต้องแก้ไปอีกเด้นี่นะ
เอาก็ธรรมดา
อุดรพุ่นเด้น่ะ
ก็เรื่องของคุณนะ เราไปเอามาให้แล้วไง
ใครยิ้มเปีย
ที่ไปใส่นี่แต่งตัวนี่
ก็มานี่แหละที่ไปใส่
มาเฮ็ดงานนี่แหล้ว
โอ้ไปงาน
เออ
ไปไปยังถือกล้องอยู่เด้อ
เออจังอยู่กล้องให้ดอก เฮ็ดหยังมันเชื่อมอยู่หั่นน่ะเขาก็อยู่ข้างล่างถ้ายืนเหล็กให้เบิ่นซั่นตัว
เหรอ
เออเขาสลัดได้ไหม เออ
ไปแบกเหล็กมาสันสองเส้นอยู่หั่น
ไปไปไปถือกล้องให้ดิ
อยู่กุ๊กกิ๊กน่ะ นั่นๆๆอยู่กองซ้ายน่ะ
<laughs>
เหล็กกองสองกองมันขีดกองสองน่ะ
นั่น
นั่น
โดนโดน
เอามาตัดเหล็ก
ไปแล้วค่ะทุกคน
เน่ลูกวางมาแล้ว
อืม
เอาผู้ใดเปิดน้ำไฟเนี่ย
เฮ้ย
เออแล้วก็ปิดทุกไปอยู่เด้
ปิดได้ยังไงเนี่ยน้ำไหลรั่วๆอยู่นี่
อ๋อ มันหลุดบ่
มันบ่หลุดละ หลุดไหน
เดี๋ยวก็ปิดทุกไปอยู่เด้
พี่มันหลุดพี่
ได้คนช่วยงานแล้วนะคะงานนี้
เมื่อจะสายเมื่อ บักนัว เอ็นงานเด้อ
เบิ่งชุดเฮ็ดงานเรา
บักเมื่อบักนัว งานเด้
<laughs>
อ โอ้เด็กน้อยมูนี่ขี้ข้านเด้เนาะ อันผู้เฒ่าสิเป็นไทยอีกแล้ว
เอาที่บ่ายที่กาแฟเลี้ยงนี่แม่
เอากาแฟมาไหมเออมาเฮ้ยบาดดีพ่อมาถึงมาซื้อกาแฟลืมเอาเงินอยู่ ลืมเอาเงินอยู่ในเงิน
โอ้ย
เงินอยู่เงินดิ
มีได้เส้นได้
คือว่าโชค <coughs> คือว่า โชคดีกับเราแล้วก็เอามาตีล่ะ
อืม
ไปกาแฟไปสองแก้วไป
โอ้ย
อยู่หุ่นปะ
กินข้าวอยู่
โอ้ตายแล้ว
ไอชิด ค่อยลืมกู <laughs> ไปเอาอะ
ไปเอามาใหม่อีก
มันตั้งใจให้ไปเอาหลายเอามาแล้วนะ
โอ้มันไม่อีกเหลืออีกเส้นหนึ่ง
ไม่ได้ตั้งใจ
กุศโลบายไอ้แน่นนั่นน่ะมันบอก
โอ้นิสัย
เอามาสองข้างไงนี่ อุตส่าห์ซูมเฮ้อน่ะไอชิด
เออซูมเฮอนั่นแหละมันได้บอซูมเฮอน่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
เท่ากับคือราศีควบแปดแล้วโอ้ย ดู
มารอบสอง
นิสัยอีวะโอ้
รอบสองนะ เอา
เด็กน้อยมื้อนี้
เออ
พี่เสือไปใส่อีกพี่เสือ
กินข้าวก่อน
ไปไหนไปไหน
มาแม่มาแม่เฮ็ดเรียกแม่
กินข้าวแป๊บนึง
บ่ได้ดอกคอยให้ได้กินด้วยกัน
วิ่งไปแล้ว แลนไปแล้ว
ห้ามลืมนะ
หมดแล้ว
ต้องไปแบกมาค่อยจะได้คลิปครบ8 นาที โอ้ย
โอ้
โอ้ยดูพ่อใจเลยเนาะ
ว่าจากแอดมินเจ้าอะล่ะ เขาไปอันนี้ไปแบกมาทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีในภาพในคลิปนะครับ
อ่ะสี่เส้นนะคะสองรอบเนาะพี่ชิดเนาะ
เออสองรอบ สองรอบ
เบิดแล้วบอกบัดนี้
ฮะ
เบิดแล้ว
เห็นไหมครับ
เปียว
เหนื่อยไหมครับ
กาแฟสองแก้วเร็ว บ่ได้บ่ได้โอ้ยขายของก่อน
<laughs>
โอ้รับจ้าง
โม โมโหหิวแล้ว
รับซื้อของเก่า
นี่ตัวปืนหมด
บ่ รถเอก เขาจะรับซื้อของเก่าเขาจะเอามาอย่างกู
เอามาอย่างนี้
ฮะ
เอาต่อมาอย่างนี้
มันเขาจะมาขอซื้อเด็กเกี่ยวบ่
ก็แรงนะคุณเบิ่งไหม
เธอเบิ่งกับเบิ่งอ่ะ
เบิ่งอยู่นี่เด้เบิ่งอยู่
ไปเบิ่งได้ไหมเขาไปยังพุ่น เขาขี่กายไปยังพุ่น
จังหวะนี่ล่ะ
ไปไหมไปเบิ่งได้ไหม
ไปเบิ่งไหมแม่แม่ไปเบิ่งไปเบิ่งไหมไปเบิ่งไหม
เขาไปเอาของ
ไปเบิ่งไหม
มีปลาขึ้นรถเลย
เอาขึ้นรถเลยเหรอ เพิ่นขึ้นว่ามันทะลุได้เด้หั่นเนาะ